จ้าชาวเรือทั้งหลาย พามาเบิง งานเลยพี่น้อง ผู้ขาบ่ได้มาเที่ยวดอกมาถ่ายยามมื้อเช้าซื่อ มาเที่ยวงาน เอ่อ บุญคุณข้าวพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ย่างหลายเทื่อเทือนเนาะ ถ่ายก่อน บุญคุณเหล่าพี่น้องเพิ่นว่าบุญคุณล้านพี่น้อง บุญป้ายก็เวอร์อยู่พุ่น มาถ่ายที่หลังหมู่ก็งามอยู่ดอก งามคือเก่าเหรอพี่น้อง ถ่ายไกลๆเนาะ มาถ่ายที่หลังหมู่มื้อนี้ล่ะมื้อ มื้อสุดท้ายคุณผู้ชม บ่เบิ่งทรงละอีหลีนั่นล่ะ <laughs> หลงรักหัวใจกุดชุมพี่น้อง ผัก งามบ่พี่น้อง ทั่วโลก ทั่วประเทศต่างประเทศในประเทศอเมริกันอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์สเปน อเมริกาอังกฤษ ฮ่องกงหมดล่ะพี่น้อง เกาหลีหมดล่ะ <laughs> งามบ่พี่น้อง สวยขนาดเลยเนาะ ผู้ขาว่าได้มาเที่ยวมาถ่ายพี่น้องขา ขอใช้กล้องหน้ากันพี่น้องค่ะ บ่ไปวะ แตะบ่ไปพี่น้องค่ะ หลังกับหลังเนาะ <laughs> อุ้ยงามขนาด ผู้อื่นเพิ่นก็มาถ่ายคือกันล่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมาสุดท้ายหมู่ ก็หลายคนอยู่ดอกหว่าบ่มีแต่ผู้ขาดอก หลายคนอยู่ที่มาช่วงนี้พี่น้อง มันหนาวก็บ่อยากมาพี่น้อง มันหนาว งามคักเนาะ นี่ไง ค่ะก็คนอำเภอกุดชุมก็ค่ะแต่ว่าบ่ได้มาเที่ยว น้องค่ะ ภาพจักสิออกมาแบบใดล่ะนี่ จักสิสวยจักสิขี้ร้ายล่ะ งามบ่พี่น้อง สวยคักเนาะ จ้ะ เพิ่นสิเก็บแล้วพี่น้อง ไปทางนั้นก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพี่น้อง บ่อยากย่างไปใกล้เพิ่นดอกเนาะเพราะว่า เพิ่นสิเสร็จงานแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย เพิ่นสิแล้วมื้อนี้บ่จ้า
ค่ะแล้วแล้ว
อ๋อขายหยังน้อ
ขายขนมขายขัวบกบกขายนี่แหละค่ะแม่
<laughs> หลายอย่างหลายแนว
อากาศดีด้วยค่ะวันนี้บ่ค่อยร้อน
เนาะ
แบบแดดๆจั่งบ่เป็นตาย่าง อากาศส่ำนี้พอดีพอดี
อันนี้ขายจั่งใดน้อ
สิบบาทค่ะ กล้าใส่กระถางก็ได้จ้ะ
อากาศก็ได้
ฮะ
ถ้าเราบ่ อั่น มีเนื้อที่หลายเรากล้าใส่กระถางไว้กิน
จ้า
กล้าทีละน้อย
เอาอยู่อันนั้นแม่นหยังน่ะ
ส้มหมูค่ะ ห่อละสิบบาทค่ะ
จ้า ส้มหมู
ค่ะใส่กระถางใส่กระสอบ
เอาสองจ้ะ
ม้วนใส่ถุงบ่แม่
ฮะ
เอาม้วนใส่ถุงเนาะ
จ้า
มื้อแลงเด้อจั่งกินได้ เพราะว่าเขาก็คั้นมื้อเช้า
<laughs> จักบาทเนาะนี่
เป็นสามสิบค่ะ มื้ออื่นยังกินก็ได้ค่ะ ออกส้มจักหน่อยจั่งซี้ สำหรับผู้มักส้มนะ
ค่ะทั้งหมดเท่าใดก็
สามสิบ
สามสิบจ้ะบ่ได้มาเที่ยวนำเพิ่นดอก แต่ว่า
แม่ย่างถูกมื้อตั่วค่ะ
มาถ่าย <laughs> ฮะ
มันบ่ร้อน มันบ่ร้อนคือซุมื้อ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะพระใหญ่พี่น้องพญาคางคกพี่น้องค่ะ โคขุน เฮ็ดคือเนาะ <laughs> พี่น้อง เฮ็ด โบราณ <laughs> ไปเบิ่ง อ้อมไปทางเพิ่นขายผ้าก่อนพี่น้องค่ะ ออกไปโลตัสมาแล้วพี่น้องซื้ออิหยังหลายอย่างแล้ว เสื้อผ้าสวยงามๆเนาะ โอ้สวยค่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิกลับบ้านแล้วจ้า